สวัสดีค่ะ พบกับช่องพังน้องอาย Channel นะคะ บรรยากาศยามเย็นของพวกเราชาวช้างนะคะ สวัสดีค่ะ น้องวันวิสา สวัสดีนะคะ บรรยากาศยามเย็น สีดอออมสินนะคะ สวัสดีจ้าหน่อยพี่สีดอออมสินค่ะ สวยหน่อย ค่ะสีดอออมสินนะคะ บรรยากาศยามเย็นหลัง เลิกงานจากวังทะลุนะคะพวกเราชาวช้างนะคะ แม่จะมือหมอนี่ให้กับดี ก้อนทองนะคะ น้องขวัญนะคะ น้องแอนรถถัง บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณยายบัวทอง บ๊ายบายคุณยายบัวทองนะคะ น้องไพลินสวัสดีจ้าน้อยน้องไพลิน พลายดอย น้อง สร้อยเพชร น้องอายนะคะ เอื้องหลวงนะคะน้องเอื้องหลวง ฟ้าใสนะคะ คุณยายกระแต น้องออม พร้อมทรัพย์นะคะ โกกิน้อย ยายนวล คุณยายทองคูณ <laughs> คุณตาคำแสนนะคะ คุณตาคำแสน แล้วก็จบท้ายด้วย คุณยายบัวรอย ก็เราก็จะตามไปติดๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็เป็นวิวของ ด้านนอกเรานะคะ ทุกท่านเลยนะคะ น้องวันวิสาเดินก่อนเพื่อนเลยนะคะ จ้าหน่อยออมสินสีดอออมสินนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า สวยงามมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า กำลังใจให้พวกเราชาวช้างตกงานด้วยนะคะพวกเราชาวช้างตกงาน วังทะลุนะคะ เดินเรียงแถวกันอย่าง มีระเบียบเลยนะคะ น้องก้อนทอง จ้าสวัสดีจ้า <coughs> เราก็เดินเรียงแถวกันมาอย่างมีระเบียบเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า น้ น้องขวัญ น้องแอนรถถัง คุณยายบัวทอง น้องไพริน ยายลอย ยายกระแต สร้อยเพชรนะคะ แล้วก็พังน้องอาย พังเอื้องหลวง มองเตหดุนินุลัก ฟ้าใส โกกิน้อย ล้อมทรัพย์ ยายนวล เลิกโรงเรียนแล้วนะคะ สีดอคำแสนนะคะ คุณยายกระแต เอ้ย ไม่ใช่ คุณยาย <laughs> คุณยายทองคูณ แล้วก็ปิดท้าย คุณยายบัวลอย ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่องพังน้องอาย Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ